เดี๋ยวเมื่อประธานท่านนั่งเสร็จแล้วเราจึงนั่งนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญนักเรียนโรงเรียน สายมิตรฟ้อนถวายพระพรพระพันปีหลวงโดยการนำของดรสฤษดิ์บุตรเนียนท่านสมาชิก
นะก็ มีมาตั้งสมัยนั้นนะครับทีนี้คำว่าพิธีปุพพเปรีเนี่ยก็คือพิธีที่จะอุทิศเดี๋ยวพระสงฆ์ท่านจะจะอาทาเสเมอากาเสเมเนี่ยญาติทั้งหลายก็ดี คนผู้เป็นมิตรทั้งหลายก็ดีอะไรเนี่ยนะ ก็จะมารับส่วนบุญนะครับจาก ที่ท่านอุทิศไปให้นั้นเวลาถวายนะครับนั้น นี่คือการที่จะอุทิศไปยังท่านผู้ที่ ล่วงลับไปแล้ว อย่างไรก็ดีครับวันนี้เป็นงานที่มีความสำคัญ ได้เกิดขึ้นณที่วัดของงานที่อื่น แต่ถ้า ท่านพระสงฆ์ ผู้เป็นใหญ่ที่สุดในอำเภอท่านก็กรุณามาที่นี่ก่อน นะครับ พุทธศาสนิกชนทราบว่ามาจากหลายที่หลายแห่งอย่างที่ท่านมีแต่คนที่สวยนะครับไม่มีคนที่ไม่สวยเลยนะครับ
งานวัดตัวนี้ครับ ท่าด้วยกวนจะซื้อได้ต้องมีท่าเต้นนะแม่เออ เออ อ่าตอนนี้อ่าตอนนี้เป็นกระทะของวิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรปราจีนบุรีอ้าว อันนี้ซ้อมมาเป็นปีขอบอกซ้อมท่ากวนมาเป็นปีเลยที่อยาก จัดไปจัดไป คนกวนแค่หาคนนะคนกวนหาคนแต่ที่เต้นเนี่ยได้วัดทุกคนนะครับ ครับจัดไปครับจัดไป อ่าครับอ่าครับครับครับตอนนี้เป็น อ้าว ท่านนายอำเภอท่านมาที่คณะที่สี่แล้วนะครับ อันนี้ช่วยกันนะครับฝั่งพัดก็พัดไปนะก็พัดไป ฝั่งกวนก็กวนไปนะครับช่วยกันพัดช่วยกันกวนเสือนะมีทาเต้นนะมีทาเต้นนะใส่ทาเต้นไปนะครับ อ่า สำหรับโรงทานนะครับ ครับไปท่านนะครับนะครับ เต้นเต้นด้วยนะครับเต้นด้วยนะครับเต้นด้วยนะเพราะว่ามันเป็นคะแนนบวกของการเต้นด้วยนะครับ โอเคนะครับเป็นกระยาศาสตร์นะครับกลุ่มสมาชิกชุมชนบ้านหนองข้าวนะครับตอนนี้ท่านนายอำเภอนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับ อ่าครับอ่าครับต่อมากลุ่มต่อมาครับกลุ่มต่อมาเป็นกลุ่ม บ้านหนองค้างหมู่หกนะครับ พระพาติพระพาติพระพาติคนกวนอ่า อ่าคนกวนอ่า อ่าครับ จะได้เห็นเบิร์ดด้วยนะจะได้เห็นแล้วนะครับตอนนี้ท่านนายอำเภอท่านกวนแล้วก็ใส่ความรัก ความคิดถึงความเมตตาต่อพี่น้องชาวอำเภอกบินทร์บุรีนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับใส่ข้าวตอกลงไปใน กระทะกระยาสารทของเรานะครับ อ่า ดูท่าเต้นเราสวยไว้ก่อนท่าเต้นเราสวยชุดเราสวยได้เปรียบนะครับ กลุ่มต่อมาครับเป็นกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มต่อมาเนี่ยกลุ่มนี้จัดจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับกลุ่มนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ขอบอกพร้อมเลยนะครับอ่าชุดพร้อม อ่าชุดพร้อมเลย เอาจะอ่านะครับใส่ใส่ความหวานลงไปแล้วนะครับตอนนี้อ่า อันนี้โค้ชใส่ความหวานลงไปให้กับทีมงาน นะครับทีมงานกวนนะครับท่านนายอำเภอนะครับเป็นผู้นำนะครับเป็นปฐมฤกษ์ให้กับทางวิทยาศาสตร์ของวัดคลองกลางอำเภอกบินทร์บุรี กายศาสตร์กันต่อใช้ระยะเวลาสองชั่วโมง ได้ยี่สิบคะแนนนะครับ อ่าจัดไปเลยครับจัดไปเลยนะครับอ่า เอาให้พร้อมนะครับตรงไหนยังไม่เต้นเต้นด้วยนะครับเต้นด้วยทำไปด้วยนะครับอ้าวสู้เขาสู้เขา ยี่สิบคะแนนยี่สิบคะแนน